ยกมือขึ้น
ว่าอะไรอ่ะ
<laughs> จิกรู
ยกมือบ้ายกมือบออะไรฮะตลกเหรอ แล้ว ที่ป้อมไม่มีใครอยู่สักคนเลย มาทำไมกันเนี่ยเข้ามาได้ไง
สายผมรายงานว่า มีบุคคลที่สามเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ คราวนี้แหละ ผมจะจับคุณตุ้ยให้ได้แบบคาหนังคาเขา อืม
บุคคลที่สามบ้าอะไรอะลุงเพี้ยนมาเนี่ย แล้วสายที่ไหนรายงานฮะ เกวลินเนี่ยเหรอที่เป็นสาย
ใช่ มาจากแม่สาย
อืมเลยไปอีกหน่อยก็แม่กำปองแล้ว
ไกลไป
ไม่ใช่ แม่สายที่ไหนละสายสืบสายลับนี่อะไรอย่างนี้
พวกเองนี่ บอกมาดีกว่า ว่าคนที่คุณตุ้ยเอามานอนที่นี่ทุกคืนทุกคืนเนี่ย เขาเป็นใคร แล้วซ่อนไว้ที่ไหน
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม โอเค ผมจะนั่งรอตรงเนี้ย นิ่งๆ แล้วถ้าคิดว่ามีบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรอยู่นะ ก็เชิญไปหาครับ ไปสำรวจเอาเลยเอาให้ทั่วเลยเอาให้เจอด้วย แล้วอย่าให้เห็นว่าไม่เจอแล้วกัน แล้วไอ้นี่ก็ถ่ายจังเลยทำไมเป็นดาว ติ๊กต็อก ไง
โอเค เดี๋ยวเองสองคน ขึ้นไปตรวจข้างบนเอาให้ละเอียดเลยนะ
ครับ
ส่วนฉัน จะอยู่ข้างล่าง เผื่อมีใคร มันตุกติกว่ะ ไป
ครับ